ขอไม่ให้หลุดไปข้างในนะ หลุดแล้วออกมาข้างนอก โอ้ยโอเคโอเคโอเค ช้าๆโอ้แม่ฉัน โอเค หลุดมาแล้ว อ่ะ
ไม่คงมองไม่เห็น
นี่
วางไว้ เดี๋ยวค่อยดู
อ่ะนอน
สุครั้งนี้เยอะใช่ไหมครับ
ก็ อีก2ชิ้นแต่ว่าไม่ใช่ชิ้นใหญ่แบบเมื่อกี้ละ อีกนิดเดียว อีกอันเดียวก็หมดละ โย เจ็บจบ
เล็กกว่าข้างหรือเปล่าครับ
ใคร
น้อยข้างเนี้ยน้อยกว่าข้างนี้หรือเปล่า
น่าจะเหมือนกันนะแต่ว่าอีข้างนู้นอ่ะ มันหลุดไปแล้วไปอยู่ในแก้วหูอ่ะ
อืม
ตอนนี้ก็แค่ภาวนาว่ามันจะละลายตอนที่เราใส่น้ำยาเข้าไปอ่ะ
แต่ก็เป็นแผลทั้งสองข้างเหมือนกันนะ
ข้างนี้ถลอกแต่ข้างนู้นน่ะเป็นแผล
อืม
ข้างนู้นยังมีเลือดแห้งอยู่เลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าทั้งสองข้างอ่ะระบมเหมือนกันทั้งคู่อ่ะ แล้วตัวเองเอาเล็บไปเขี่ยตัวเองไม่ปวดหูเหรอ
ก็ปวดนะ
<laughs> ปวดก็ยังแค่เล่น
แต่มีครั้งเนี้ย
อันเนี้ย
ผมแค่แล้วมันโดน
เหรอ
แบบโดนออกมาแบบเป็นแบบติดนิ้วก้อยเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เขาจะใส่น้ำยาล้างขี้หูนะแต่ไม่เยอะ จะได้ไม่มึนหัวใส่นิดเดียว อ่ะ ฉัน ตอนนี้ข้างนี้หมดละ
ขอดูครับ
เห็นไหม อันนี้ชิ้นแรกอันนี้ชิ้นที่สอง
เยอะ
อันนี้ชิ้นที่สาม
เยอะเนี่ย
ก็เยอะแต่ข้างนู้นน่ะน่าจะแผ่นบางกว่าแต่ไม่ใช่หนางั้น
อืม
แต่มันน่ะไปติดแก้วหูแล้ว มาแต่นี้เขาจะเช็ดน้ำที่ไอ้นั่นออก น้ำยา ตึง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  อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้ว yes นี่ไง
ใหญ่ไหมครับ
ก็อันเล็กเท่าอันที่
อืม
4อ่ะ
อืม
ไม่แน่หรอกข้างนู้นอาจจะฟุกแบบนี้ก็ได้ ปั่นออกมาแล้วก็ให้มันหลุด โอเค โอเค โย อ่ะเราไปดูข้างนู้นกัน